เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7 Days to Die ใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับก็เรายังอยู่กับไอ้ชั้นใต้ดินไอ้บ้านหลังไอ้นี้อยู่นะครับบ้านหลังเล็กๆนะ บ้านหลังเล็กแต่ไอ้ข้างล่างไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ไปไหนนะฮะ โอเคฮะผมจะขึ้นไปสำรวจต่อเลยแล้วกัน มันต้องมีของอะไรที่มีค่าอยู่ตรงนี้แน่นอนถ้าไม่มีนี่คือแบบ โคตรเสียดายนะฮะ <laughs> มาตั้งไกล แล้วไม่ได้อะไรเลยมันก็ แปลกๆนี่ทุบได้ปะ โอ้โหทุบได้แต่กดโอ้ยเดี๋ยว มันก็มืด มืดเกินนะตอนนี้เวลาตีหนึ่ง มันมีอีตัวนั้นอยู่ตรงนู้น โอเคมีกี่ตัวฮะ อุ้ย เดี๋ยว ทำไมมันพุ่งมาแบบนั้น อย่าดิพวก เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันวิ่งเร็วอ่ะ อย่าบอกนะเป็นเวลากลางคืน โอ้ยเจ้ย เดี๋ยวปิดไว้ก่อน รู้สึกจะได้ยินเสียงอะไรวะเนี่ย ถ้าเวลากลางคืนผีมันจะดุกว่าเดิมบ่ ไม่แน่นะคือไอ้ทุกทีตัวนี้มันไม่ดุขนาดนี้นี่ว่า ไอ้แว่นตา ใส่ไปฮะเพิ่มอะไรไม่รู้ เฮ้ยเสื้อเชิ้ตเลย ใส่ไปดิ โว้ เริ่มใส่คลุมมาได้นี่ว่ะ โคตรเฟี้ยวฮะ โอ้ดีนี้มีอีกตัวเว้ย เดี๋ยวไม่กล้าเสี่ยงแฮะ เฮ้ยตอนเนี้ยอย่างนี้มีปะ ไม่มี โอ้ลงไปที เฮ้ยนี่ไอ้ที่ดามขานี่ว่ะดามขาหักหรือแขนหักอะไรนี่แหละ จักอี เฮ้ย สวนส้วมไม่เอา ไอ้โคนอะ โอเคครับ ข้างบนมีต่ออีก ข้างในนี้แถมอีตัว โอ้ย เฮ้ยก่อนอะไรวะนั่น ซ้ำฮะ โอ้มันมืด โอ้ตัวร้าย ทำไมมันไม่เช้าให้เร็วกว่านี้ คือมันน่าจะเป็นเพราะเวลามืดด้วยแหละนะเวลาคืนด้วย มันก็เลย มืดไปหมดเลย ยังดีนะที่มีไฟให้เรา ฮะ เสียงอะไรอีกอะ ผมว่าต้องมีอยู่ข้างหลังแน่นอนนะ เดินย่องแล้วเดินย่องแล้ว จ้าอีเฮ้ยไม่มีอุ้ย อ้าวตรงนู้นก็ไปได้ฮะแต่ มันจะเสี่ยงๆหน่อยๆเพราะ <laughs> มันต้องกระโดดไปดิ โอเค หรือแถวนี้รอเลยแล้วกัน ไอเหยื่อตกปลานี่เอาไว้ตกปลาแถวไหนอ่ะ อันนี้บ่อ ได้เนื้อมา นี่อาหารกระป๋อง รู้สึกว่าตัวละครผมจะ หลอดอาหารจะไม่เยอะนะ โอเคขอกินเลยแล้วกัน โอ้ยได้น้ำด้วย โอเคฮะเอ้า มีตู้อาหารด้วย อันนี้กาแฟเมล็ดกาแฟนะฮะ แต่ใช้เหรียญอ่ะเราไม่มีตรังนะฮะโอเคไม่เอาได้เว้ย งั้นเราต้องไปตรงนี้นะฮะ เสียงอยู่ไหนอะ เดี๋ยวแต่แล้วแต่ แล้วแต่ไม่รู้แต่ที่รู้กระโดดไปแล้วไปเสียงกูดิ โอ้ เป็นร้อยเลย คือเอาจริงมันโดดตามเราได้นะ ใช่ปะ เอ๊ะมันยังโง่อยู่ฮะมันตามมันไม่โดดมาตรงนู้น มันมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวหอกผมถึงไหมเนี่ย ถึงไหมครับ ถึงว่า อุ้ยแต่เยอะฮะ กี่ตัวแถมเอ้ยมัน รู้สึกมันจะเถื่อนกว่าเดิมนะถ้าเวลากลางคืนอะ ไว้ก่อนนะคือผมจะไม่ไปเสี่ยงหรอกนะ เฮ้ยดีนะที่เรามีไหวพริบปฏิภาณ <laughs> เฮ้ยอะไรบนนี้อะไร วิตามินเหรอ โอเคให้มันแท้บันไดตรงนั้นแหละ แท้ไปเถิด ถ้ามีปืนดีนะซัดเลย โอเคตอนนี้เราโลกไปได้เปราะหนึ่งนะเพราะมันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว มันอยู่ฝั่งนู้นแล้วเวลาผมกลับอ่ะจะกลับยังไงประเด็นคือตรงนี้ฮะ โอ้นี่ไงทางกลับ โอ้โหกลับไม่ได้เจ๊ ถ้าจะทุบตรงนั้นไปก็ เอาตรงนี้ไงทางไปต่อ โอเคแล้วไอ้พวกนี้มันสามารถทุบได้แล้วเราก็จะได้ของจากตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเอา lockpick มาได้ไม่ใช่หรอ ทำไมปลดล็อกไม่ได้วะ เฉดล็อก lockpick ใช้อะ ใช้ด้วยเหรอถือได้ปะ ไม่ได้ว่ะ มันมี skill ที่แบบปลดล็อกด้วยไม่ใช่เหรอ มีไหม lockpick อะ นี่ไง hunter อะไรไป นี่ไอ้ lockpick อะ อันนี้ไม่มี skill point ด้วย โอเคไว้ก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวทุบกล่องนี้เลยกันฮะ โอเคครับแล้วก็ <laughs> หลอนเสียงไอ้พวกนี้ชิบหายเลย <laughs> เฮ้ยได้กุญแจได้อาวุธมา โอเคเป็นอาวุธเหล็ก ก็ได้เหรอ เฮ้ย bandage แล้วก็เมล็ดยา ยาอะไรวะ <laughs> ใช้ได้นะไอ้พวกนี้มัน โอเคไปก่อน โอ้ยเปิดไอ้กล่องนี้ไม่ได้เว้ย ช่างอะโอเค เราไปกันเลย เอา เฮ้ย ตรงไหนอ๋อ เฮ้ยตรงไหนปะเนี่ย อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมันตก ว่ะ มันขึ้นได้นิดเดียว มองซ้ายมองขวา <laughs> โอ้ย อะไรอะเรียนรู้เหรอ ใช่ไปฮะอันไหนที่มันเป็นรูปฟันเฟืองรู้สึกมันจะอ๋อไม่ใช่ไอตัวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวลองเอามาใส่ เป็นของว่ะ โอเคไม่เป็นไร ตอนไหนมันจะเลิกร้องวะเนี่ยไอ้พวกนี้ <laughs> ร้อนไปแล้วเอ้ย อ๋อเปิดไม่ได้ เปิดสวิตช์ตรงนี้ แล้ว มีตัวอะไรโผล่มาไปเนี่ย กระสุน เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นใช่ปะเนี่ย เฮ้ยโอ้ไอหลังบ้านตรงนี้ ดีน้ำเช้าแล้ว เว้ยตัวนี้กระโดด ไอ้เหี้ยแก่ เอาก่อนเลย หาย เคลียร์ไปหนึ่งนี่6 โมงพอดี ดีแล้วขึ้นมาเวลากันวัน โอ้ย เอ้ยอะไรตีไม่ได้หมดเหรอ สว่างโอเค อยากโดนมีดปะสว่าง นี่โอ้เอาเรื่อง โอเคครับสรุปแล้วตอนนี้เราก็ได้ลงไปตรงนี้แล้วก็ มันมีกล่องกล่องหนึ่งอยู่ข้างล่างนะแต่เปิดไม่ได้ ช่างครับปล่อยไปงั้นแหละ เสียงซอมบี้อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อตัวเดียวเอง อย่า สว่าง <laughs> รู้จักเราน้อยไปแล้ว ว้าโอเคครับกลับมาถึงบ้านสักที ไม่ใช่กลับมาถึงหรอกขึ้นมาได้สักทีนั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกล่องผมอยู่ข้างบน จำได้ว่าผมเอากล่องไว้ข้างบนมันอยู่หน้าต่างตรงนี้ นี่ฮะ มีซอมบี้นะ รู้สึกว่าตอนนี้7 โมงนี้หมอกลงจัดเลย อะไรที่มีค่าเอาซุกซ่อนไว้นี่ก่อน ไอ้เสื้อนี้เอาทิ้งเลยดีกว่า เดี๋ยว ซอมบี้นี่เหรอ แล้วไงอ่ะแล้วไง ฟรี เอาละทุกคนนะผมมีเหตุบังเอิญไอ้พวกนี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้มันน่าจะขึ้นมา จากตรงไหนไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้ผมติดเชื้อ และผมกำลังจะตาย อ้อย เดี๋ยวหาอะไรที่ตีมระยะไกล ตาย โอ้ แล้วดูดิแมเนจผมไม่มีแล้วกล่องอยู่ข้างบนด้วยอายตายแล้ว มันยังเหลือซอมบี้บนหลังคาอีกด้วย ประเด็นคือตรงนี้อ่ะ โอ้โหอยู่เฉยๆติดเชื้อเฉย แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะกับตัวเรา โอเคครับเดี๋ยวทำ quest นี้กันดีกว่า ไม้กับหญ้าหิน เขี่ยหญ้าไปข้างล่าง โอเคครับอะไรชุด ครับลองต้องใส่ด้วยใช่ป่ะโอเคฮะ ใส่ไป สลับกับ <laughs> แล้วก็ทิ้งโอเค ครับอาวุธโอ้โหอาวุธ เอามาฮะมาใช้หมดอะพังแล้วค่อยเอาทิ้ง <laughs> แล้วก็หาอะไรอีก โอเคผมต้องหาไอ้รังนก เฮ้ย อุ้ย เลือดเลือด เลือดจะลดอยู่แล้ว เลือดเหลือ15เอาละฮะนี่แหละไม่รู้ว่าจะรอดไหม โอเค ลกมา ครับธนูกับลูกดอก ฟาบพร้อมยิง โอเคอันต่อไปใช้อะไร คาบไปนี่ แล้วก็ไปวางใช่ปะ เฮ้ยแต่บ้านหลังนี้น่าอยู่นะฮะ เบียบทำเป็นที่อยู่ไปเลย วางไว้นี่แหละ แล้วก็อัปเดตมันไป โอ้ก็ให้เรียบร้อย ทำแคมป์ไฟนะครับ นี่ที่เราจะปั๊มน้ำก็คือแคมป์ไฟตรงนี้ โอเคผมต้องไว้ข้างบนอ่ะ หรือไว้ข้างล่างดี ไว้ข้างล่างก็ได้นะที่นอนอยู่ข้างล่าง เฮ้ยแต่กล่องอยู่ข้างบนนะ เกี่ยวไว้ข้างบน ปลอดภัยกว่านะฮะ โอเคไว้ข้างๆไอ้กล่องนี้แหละ ไฟมันน่าจะไหม้นะ อะไรอีก โอ้ quest สำเร็จ นี่มีที่ปรุงยาด้วยทำสีทำกราว น้ำใส่ไม้ มันแบ่งครึ่งไม้ได้ไหมเนี่ย ได้ ว้าวใช้เวลา13 นาทีฮะ กว่าจะ <laughs> ได้ โอเคครับระหว่างนี้เราก็ ไปหาที่ฮิวกันเลยดีกว่า คือผมไม่มี เลือดเลย ไม่รู้จะรอดตึงไหนนะฮะ <laughs> หาอะไรมากินก่อนดีกว่า อะไรกินได้บ้างแม่ส่วน เอาละฮะมันถึงเวลาที่เราจะไปภารกิจต่อไปแล้วไปดูเฉยๆ <laughs> ภารกิจต่อไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมขอเดินเลาะไอ้พวกป่าไม้ไปดีกว่าน้าไม่ขอเดินเข้าเมือง เมืองมันอันตรายเกินนะสำหรับตัวผมในตอนนี้คือเลือดแทบจะไม่มีแล้ว <laughs> ตอนนี้คือต้องหาอาหารไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าอาหารนี่แบบ ร่อนเร่พเนจรมาก โอเคครับรู้สึกผมจะเจอไอ้ ตรงไอ้ที่ marker แล้วนะฮะ แล้วก็จะเจอซอมบี้ เฮ้ยไม่ว่าพวกเองจริงๆนะเนี่ยฮะ โอเคล่วงไป เมื่อกี้ระหว่างที่ผมเดินมาเจอไก่ แล้วไก่ไปไหนอะ อยากได้เนื้อมันไปย่างสักนิดหนึ่งก็ยังดี สวัสดีฮะ ปิดไปด้วย ข้างบนเหรอ
You need assistance?
เฮ้ย มีคนเดือดร้อนนอกจากเราด้วย อ๋อคุณมาทำอะไรอย่างนี้เหรอ เขาบอกคุยกับเขาอ่ะ อ๋อเป็นร้านค้า ฮะพอดีเลย แต่เราต้องใช้เงินเหรอ What ใช้เงินทั้งนั้นเลย ขายของเราได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงขายได้ เท่าไหร่อ่ะ ไอ้ขนนก ขายอะไรดีวะ <laughs> เดี๋ยวลองขายนี้สิ มันมีละอ๋อนี่ไง ขึ้นราคาบอกอยู่ นะฮะ
Thanks anyways.
ถ้าไม่ซื้อก็ปวดไปที่อื่นนะฮะ
You be careful out there.
โอเคครับ quest มีแค่นี้ ไม่ขึ้นอะไรอีกแล้ว อ๋อแล้วก็มีรับ quest จากตัวเขาด้วย นี่ฮะมีระยะทางบอกด้วยนี่90 เมตร ก็ไม่น่าจะไกล
I like you, friend.
อ๋อ ลืมไปเอาไอ้นั่นนั่นนี่นะ
I've got you the man.
อยู่ไหนอะ โอ้ยใกล้ๆเอง เฮ้ย อะไรวิ่งมานั่น หมาป่าเหรอ เดี๋ยว อะไรวะ โอ้เต็มเลย เอาเวรแล้วไงฮะ อุ้ยเฮ้ยผมไปถูกไอ้พวกนี้ เวรแล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้จริงๆ อุ้ยแรง แรงจัดอ้าย อุ้ยโดดโดดเฮ้ยเอา โอ้ยตายแน่เฮ้ย อะไรวะ จู่ๆก็มาตายพวกนี้เหรอ ไม่สนละเอาดิ ไรโคตร มาแต่ไหนวะนั่น คือแล้วไม่รู้ว่ามันรู้จักผมได้ไง มันอยู่ตรงบนบ้าน โอเคฮะ โอ้ตามมาอีกแล้วโอ้ไม่น่าไหวไม่น่าไหว มีก่อน เรนี่จะเบื่อแล้วเหรอ ตาย วางข้างล่างได้โอ้วางในนี้ไม่ได้ เอาละงั้นชิ่งกลับบ้านดีกว่า เวลากลางคืนอีก สุบอารมณ์เลย เฮ้ย ไอตัวนั้นอีกแล้ว โอ้มาถึงบ้านสักทีนะอย่างน้อยถ้าตายก็ไม่ตายใกล้ๆบ้านก็ยังดี ของกินได้ไม่ไปดรอปไกล <laughs> ตกก็ตกใกล้ๆบ้านก็ยังดีนะ ตอนนี้คือทั้งติดเชื้อกระดูกขาหัก กระดูกมันน่าจะหายอีกมั้ง9 นาที แล้วก็ไอ้มือติดอะไรไม่รู้นะ1 ชั่วโมง แล้วก็อะไรเวียนหัวอีก1 ชั่วโมง โอ้โคตรจะทรมานแล้วในช่วงนี้ <laughs> โอเคสำหรับ 7 Days ใน part นี้นะฮะ ก็บอกเลยว่า โคตรจะทรหดนะ แล้วก็มันจะมี quest อีกตรงนู้นอยู่ที่ผมยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันใน part หน้าดีกว่านะ part นี้ผมคงต้องขอลาไปตรงนี้ดีกว่านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ